ที่ใครหลายๆคนก็พูดกันไปแล้วนะคะ แต่ว่าอีฟไม่พูดก็เลยอยากพูดบ้างนะคะ นั่นก็คือ Atmosphere Sky นั่นเอง Atmosphere Sky กับ Atmosphere Mini ก็เดี๋ยวขอ share screen เลย วันนี้ก็จะมาฟังข้อมูลสินค้าแบบอีฟกัน อาจจะไม่ละเอียดเท่าดอสหรืออาจจะ <laughs> อาจจะไม่ละเอียดเท่าปัน แต่ก็มีสไตล์เป็นของตัวเองนะคะโอเค ก็เริ่มเลย เราจะไม่เจอกันครึ่งชั่วโมงนะคะ เพราะว่า <laughs> มันมองไม่เห็นจอ โอเค ก็อย่างที่บอกไปเนอะว่าจะมาพูดเรื่องของเครื่องกรองอากาศอ่ายิ่งช่วงนี้แบบฝุ่นมันก็ยังคงอยู่ในประเทศไทยต่อไป แล้วก็ไปต่ออย่างต่อเนื่องไม่มีวันหยุด <laughs> วันนี้เราก็จะมาฟังข้อมูลเกี่ยวกับเครื่องกรองอากาศ แอทโมสเฟียร์สกาย เนอะอ่ะก็คือเริ่มเลยตึ๊บอุ๊ยลืมจบแล้วทุกคนเห็นหมดแล้วไม่เป็นไรแกล้งเป็นไม่เห็นแล้วกันนะคะถามน้องโตดีกว่าน้องโตรู้ไหมว่าทุกวันนี้แบบเราอะหายใจเข้าออกแบบกี่ครั้งต่อวันน้องโตตอบพี่หน่อย
โอ้โหไม่ไม่รู้เลยพี่อีฟ
ไม่รู้เลยใช่ไหมโอ้โหแล้วคิดแบบลองเดาลองเดาเลขมาสิลองเดาเลขมา
ใช่ อืมอาจจะสักหนึ่งหมื่นครั้งอะ
หนึ่งหมื่นครั้งโอ้โหจะบอกว่าน้องโตเนี่ยเก่งมากเพราะว่าแบบ ที่จริงแล้วเนี่ยเราอะทุกๆวันเนี่ยเราหายใจเข้าออกด้วยอากาศประมาณหนึ่งหมื่นหนึ่งพันลิตรเฮ้ยตัวเลขที่ใกล้เคียงเนี่ยโหต้องโตอีกนิดเดียวก็ถูกถูกเป๊ะแหละแบบตัวเก่งมากแบบเดาได้เก่งมากเลยอืมซึ่งคิดดูว่าวันหนึ่งเนี่ยเราต้องทานน้ำดื่มน้ำเนี่ยวันละสองถึงสามลิตรใช่ไหมแค่แบบแค่เราคิดว่าเราต้องดื่มน้ำวันละสองถึงสามลิตรเราคิดว่าแบบเออมันก็เยอะแล้วอะไรเงี้ยแต่นี่เราแบบหายใจเข้าออกทุกๆวันมากถึงหนึ่งหมื่นหนึ่งพันลิตรโอ้โห ไม่คิดว่าแบบเราจะหายใจเยอะขนาดนี้ อืม ก็นั่นแหละก็คือการหายใจเราก็แบบสำคัญแล้วก็ดังนั้นเนี่ยเราก็ต้องมาแบบ concern เรื่องของอากาศรอบตัวเราเนอะอ่ะแล้วก็มากกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ของคนเราเนี่ยใช้ชีวิตในสภาพแวดล้อมที่มีคุณภาพอากาศเนี่ยไม่ถูกสุขลักษณะหมายความว่าไงหมายความว่าข้างนอกเนี่ยมีแต่ฝุ่นมีแต่ควันยิ่งประเทศไทยช่วงนี้ก็อย่างที่บอกไปว่าฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้าเนอะออกไปแบบหรือว่าแบบแค่เราเดินออกไปจากหน้าบ้านอย่างเงี้ยแบบบางพื้นที่ก็แบบข้างบ้านสูบบุหรี่อะยกตัวอย่างบ้านสปีกเกอร์เลยนะคะ <laughs> ก็มีแบบกลิ่นควันบุหรี่จากบ้านข้างๆคือแบบคือแค่นี้คือมันก็ไม่ถูกสุขลักษณะแล้วว่าอืมแล้วก็นอกจากนี้เนี่ยคิดว่าข้างนอกเนี่ยแย่แล้วใช่ไหมแต่ว่าข้างในบ้านซึ่งเราเนี่ยใช้เวลาอยู่ในบ้านเนี่ยมากถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์มากกว่าภายนอกอีกใช่ไหม แต่อากาศภายในบ้านเนี่ยมากกว่าข้างนอก สองจุดห้า เท่า คือตอนแรกเราอาจจะคิดว่าอยู่ในบ้านปลอดภัย เพราะว่าแบบเออออกไปก็เจอฝุ่นเจอเจอควันอะไรอย่างเงี้ย แต่ในบ้านคงไม่มีฝุ่นไม่มีควัน แต่หารู้ไหมนะคะ <laughs> คืออากาศภายในบ้านเนี่ยมีมลพิษมากกว่าภายนอก สองจุดห้า เท่าเลย เออ และไอ้สองจุดห้าเท่าเนี่ยมันมาจากไหน สงสัยกันไหมทุกคนว่าแบบในบ้านเราที่มันแบบเราไม่เห็นฝุ่นไม่เห็นแบบไม่เห็นควันอะไรเนี่ย มันไอไอไอมลพิษเนี่ยมันมาจากไหนกัน โอเค ก็มาดู เริ่มจากห้องน้ำ ห้องน้ำแน่นอนว่าก็ต้องมีแบคทีเรีย ไวรัส แล้วก็เชื้อรา ถามว่ามันเกิดจากอะไร ก็เกิดจากเวลาเราไปอาบน้ำ เพราะว่าตัวเราแบบสกปรกใช่ไหมเออเวลาเราแบบห้องน้ำมันก็เหมือนเป็นแบบสถานที่ของการชำระล้างสิ่งสกปรกออกไป แล้วมันก็จะอัด <laughs> อยู่ในนั้น อืม ดังนั้นเนี่ย พวกเชื้อโรค พวกแบบแบคทีเรียอะไรเงี้ย มันก็สะสมสะสมสะสมกลายเป็นแบบไวรัสเป็นเชื้อรา แล้วมันก็จะหมกอยู่ในนั้นแหละ ห้องน้ำคือแบบว่าอันตรายมากๆ <laughs> แต่ว่าเราก็หลีกเลี่ยงไม่ได้นะ เพราะเราก็ต้องแบบใช้ทุกๆวัน อืม ก็พยายามอ่าขัดห้องน้ำทำความสะอาดห้องน้ำบ่อยๆนะคะ พวกแบบว่าแบบที่เป็นแบบดำๆเศษดำๆอะไรอย่างเงี้ย ก็พยายามขัดมันออกนะคะ ก็ถามว่าขัดด้วยอะไรก็ แอล โอ ซี นะคะ แนะนำนะคะ ดีเยี่ยมค่ะ ยิ่งกว่ายี่ห้อปูดปูดนะคะ เปโปเอ้ย <laughs> เฉลยแล้ว อ่ะ ก็ต่อไปก็คือห้องนอนเนาะ ก็เป็นสถานที่ในบ้านที่เราก็ใช้เรียกว่าใช้ชีวิต บางคนก็คืออยู่ในห้องนอนทั้งวันก็มี เช่น ไม่พูดถึงละกัน <laughs> แล้วก็แบบอยู่ในห้องนอนเยอะเหมือนกันใช่ไหม แบบบางวันเราก็หมกอยู่ในในห้องนอนอะ บางคนก็คืออาจจะอยู่ห้องนอนทั้งวันเลย แบบยี่สิบสี่ชั่วโมงไม่ออกไปไหน อืม ซึ่งห้องนอนเนี่ยก็จะเป็นแหล่งสะสมของรังแคแบคทีเรียไวรัสแล้วก็ไรฝุ่น รังแคก็มาจากผมของเราเนาะ ยิ่งแบบไม่สระผมก็คือจะมีรังแคเยอะหน่อย มันก็จะสะสมอยู่ตรงหมอนนี่แหละ อืม ถ้าแบบใครที่สังเกตตัวเองนะว่า เอ่อ หน้าแบบว่าเป็นแบบเป็นสิวอะไรอย่างเงี้ย บางทีก็ลองเช็คหมอนตัวเอง เอาหมอน เอาแบบผ้าปูที่นอนหรือว่าเอาหมอนเนี่ยไปซักบ่อยๆ เพราะว่ามันเป็นแหล่งสะสมของรังแคแล้วก็ไรฝุ่นแล้วมันทำให้หน้าเนี่ยเป็นแบบเป็นสิวได้ แล้วก็เป็นสิวประเภทแบบว่าสิวเซียน สิวอะไรประมาณนี้เยอะ ซึ่งบางคนแบบว่าอาจจะแบบไม่ได้แบบ concern เนี่ย อืม แบบไม่ได้แบบเรามาลองตัวแต่จริงๆแล้วแบบการที่มันทำให้แบบหน้าเราเกิดสิวอะไรเงี้ย มันมาจากสาเหตุตรงนี้ได้เหมือนกัน อ่ะ โอเค ต่อไปคือห้องนั่งเล่น อ่า ห้องนั่งเล่นเนี่ยก็ลองลงมาเนาะ ไม่ได้แบบใช้บ่อย แต่ว่าก็ยังมีพวกมลพิษเหมือนกัน ก็อย่างเช่นสารประกอบอินทรีย์ระเหยง่าย อันนี้ก็คือจะเป็นแบบพวกเศษผิวหนังที่มันแบบว่าตายแล้ว หรือว่าเซลล์ผิวหนังที่มันแบบลอกออกไปแล้วอะไรประมาณนี้ แล้วก็มีละอองเกสร เผื่อแบบมีใครบ้านไหนแบบเอ่อชอบแบบดอกไม้ อ่า มีแจกันดอกไม้อะไรก็อาจจะมีละอองเกสรเนาะ แต่ส่วนใหญ่แบบคนที่เป็นภูมิแพ้ก็ บ้านของคนที่เป็นภูมิแพ้ก็จะไม่ค่อยมีละอองเกสรแล้วก็จะมี ฟอร์มาลดีไฮด์ฟอร์มาลดีไฮด์เนี่ยคำศัพท์อาจจะไม่คุ้นแต่ถ้าเรียกอีกอย่างหนึ่งก็คือฟอร์มาลีน อ่ะฟอร์มาลีนก็คงจะคุ้นแล้วเนอะ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือควันบุหรี่อ่าเผื่อแบบบ้านไหนแบบ มีคนที่ คนในครอบครัวที่แบบว่าสูบบุหรี่เนอะมันก็อาจจะมีแบบควันบุหรี่ด้วยหรือว่าแบบ อาจจะไม่ใช่คนในบ้านแต่เป็นข้างๆบ้านอ่ะก็สามารถแบบเจอมลพิษแบบนี้ได้เช่นกัน โอเค แล้วต่อไปก็คือห้องครัวแน่นอนว่าห้องครัวก็ต้องมีอะไรมีกลิ่นอาหารแล้วมันก็เป็นกลิ่นที่แบบปะปนอยู่ในนั้นอะอย่างเช่นแบบวันไหนแบบคุณยายกินปลาร้าอย่างเงี้ยก็ <laughs> ก็จะ หนักหน่วงหน่อยเนาะบางคนอาจจะไม่ชอบหรือใครแบบไม่ชอบกินทุเรียนเอออะไรอย่างเงี้ยมันก็จะตีตีตีกันเนาะแล้วก็ต่อมาคือสารก่อภูมิแพ้จากแมลงสาบอืมอันนี้น่ากลัวมากเพราะทุกบ้านก็ ถ้าไม่ได้ใช้ดิชดอปนะคะก็อาจจะพบเจอแมลงสาบได้ง่ายนะคะแล้วก็เชื้อราแล้วก็ราต่างๆเนาะโอเค อ่า พอเราได้รู้จักกับมลพิษต่างๆในบ้านของเราเลยเรามารู้จักขนาดของฝุ่นกันว่าฝุ่นเนี่ยมันมีขนาดอะไรบ้าง ก็ไอตัวเลขเขาเรียกว่าอะไรนะค่าของฝุ่นก็จะเป็นได้เป็นไมครอนเนอะ ก็เริ่มจากบนสุดเลยก็คือเก้าสิบไมครอน อันนี้ก็คือจะเป็นเม็ดทราย เวลาเราไปทะเลแล้วเราแบบชอบแบบหยิบเม็ดทรายมา เอ่อมาเล่นมาแบบเขาเรียกว่าอะไรนะ ก่อปราสาททรายอะไรอย่างเงี้ยก็สังเกตเห็นว่าเฮ้ยเม็ดทรายอ่ะถ้ามองด้วยตาเปล่าอ่ะมันก็เล็กแล้วใช่ไหมอืมแต่ว่าไอเม็ดทรายเนี่ยใหญ่สุดในบรรดาแบบ พวกแบบจุดเริ่มต้นของไวรัสต่างๆเลยนะคะ แล้วก็ถัดมาหกสิบไมครอนก็จะเป็นเส้นผมอ่าถ้าแบบหยิบเส้นผมตอนนี้ก็ดึงเส้นผมมา <laughs> มาดูได้นะคะว่าอันนี้คือหกสิบไมครอนเนอะต่อไปก็คือสิบไมครอนอ่ะอันนี้ก็จะเป็นพวกฝุ่น พี เอ็ม สิบ พวกแบบว่าละอองเกสรเชื้อราหรือว่าเขม่า อืม แล้วก็ อันนี้คือไอตัวเก้าสิบ หกสิบ สิบเนี่ยก็คือเป็นฝุ่นที่เราสามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่า แต่ว่าบนโลกใบนี้มันมีฝุ่นที่เล็กไปกว่านั้นและเป็นฝุ่นที่เราไม่สามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่านั่นคือ พี เอ็ม สองจุดห้า นั่นเองก็คือเล็กกว่า พี เอ็ม สองจุดห้า คือเรามองไม่เห็นแหละต้องแบบว่า <laughs> ต้องอาจจะต้องใช้ เขาเรียกว่าอะไรกล้องส่อง แต่ว่าเราจะพกกล้องส่องในชีวิตประจำวันก็ไม่ได้ใช่ไหมอืมแต่คือมันเป็นสิ่งที่แบบว่าเราต้องพบเจอในทุกๆวันเลยโดยที่เราแบบไม่รู้ตัวอะไรเงี้ยเนี่ยอย่างเช่นตอนนี้เราอาจจะสูด พี เอ็ม สองจุดห้า เข้าไปในจมูกก็ได้ถ้าบ้านใครไม่มี Atmosphere Sky หรือ Atmosphere Mini นะคะ <laughs> ขายของเลยโอเคก็สำหรับ พี เอ็ม สองจุดห้า เนี่ยก็คือจะเป็นในพวกของ อนุภาคจากการเผาไหม้หรือว่าสารประกอบอินทรีย์โลหะอะไรประมาณนี้ แล้วก็ยิ่งไปกว่านั้นที่เล็กกว่า พี เอ็ม สองจุดห้า ก็คือ พี เอ็ม ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สองสี่ นี่คือเล็กมากแบบมากแบบมากมากพวกแบบว่าไวรัสอะไรอย่างเงี้ยอืมซึ่งเป็นแบบว่า สิ่งที่เราแบบ เอาจริงๆกล้องส่องคืออาจจะยังมองไม่เห็นด้วยซ้ำเพราะว่ามันเล็กมาก ดังนั้นเราก็ต้องแบบว่าถ้าเราจะเลือกเครื่องกรองใดเครื่องกรองหนึ่งเข้ามาในบ้านหรือว่าเข้ามาให้คนที่เรารักใช้เนี่ยมันก็ต้องแบบไม่ได้แค่คิดถึงแค่ว่าเออแค่กรองกรองฝุ่นแค่แบบ แบบ ที่มันแบบลอยๆนิดพอก็จบไม่ได้นะคะมันต้องแบบ ใส่ใจมากกว่านั้นเพราะว่าฝุ่นเนี่ยมันมีเล็กมากมากจนถึงแบบ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สองสี่ ไมครอนนะอืมดังนั้นเราต้องแบบว่า ไป บอกต่อคนอื่นไปให้เขาแบบว่าเห็นถึงความแบบ ความสำคัญในการเลือกเครื่องกรองให้มันแบบ เอ่อลึก อืมโอเค อ่ะดังนั้นวันนี้ค่ะก็ เครื่องกรองไหนล่ะคะที่จะกรองได้มากถึง ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สองสี่ ไมครอนนั่นคือน้องคนนี้นั่นเอง Atmosphere Sky เนอะ ก็ Atmosphere Sky เนี่ยเขาบอกว่าเป็นผลิตภัณฑ์ชิ้นแรกชนิดแรกของ Amway ที่เปิดตัวด้วยเทคโนโลยี Internet of Things หรือว่า ไอ โอ ที ออต เหรอ อ่านว่าไง <laughs> ไม่ต้องอ่านตัวย่อแล้วกัน ก็คือถามว่า Internet of Things คือเป็นยังไงก็คือ ต่อกับโทรศัพท์ได้ ดูข้อมูลกับโทรศัพท์ได้ เป็นไง เจ๋งไหม เจ๋ง คือแบบว่าล้ำมาก แบบ แบบไม่อายเพื่อน <laughs> ไม่อายใครอ่ะ แล้วก็อย่างที่สองก็คือปกป้องเราจากไวรัสและมลพิษด้วย ระบบกรองสามขั้นตอน อ่า เดี๋ยวสามขั้นตอนไง เดี๋ยวเราก็ไปดูกันต่อไป แล้วก็ที่บอกไปเนาะว่ากรองได้ แบบกรองมลพิษหรือว่าสิ่งปนเปื้อนเนี่ยที่มีขนาดเล็กได้ถึง ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สองสี่ ไมครอน จำเลขนี้ไว้นะคะทุกคน ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สองสี่ ไมครอนนะคะ เวลาไปพูดจะได้แบบชินปากเนาะ แล้วก็ต่อไปก็คือในเรื่องของการบำรุงรักษาเนี่ยก็จะมอบอากาศที่บริสุทธิ์ให้กับเราด้วยสามขั้นตอน อ่า ก็เดี๋ยวไปดูเจาะละเอียดกันทีละอันเลย อย่างแรกก็คือในเรื่องของ ระบบกรองสามขั้นตอนเนาะ ก็อันนี้เป็นตัวใหญ่เนาะ ของเราจะมีตัวเล็กกับตัวใหญ่ เริ่มจากตัวใหญ่ก่อน ก็อันนี้ก็จะแยกแบบแยกชิ้นส่วนมาเลย ถ้าเป็นตัวใหญ่เนี่ย ก็เอ่อมี แผ่นกรอง สามขั้นตอนก็คืออันแรกคือกรองหยาบ กรองฝุ่น แล้วก็กรองกลิ่น แล้วก็มีตัวปิดฝาอยู่ข้างหน้าเนาะ แล้วก็ตรงตัวเครื่องเนี่ยก็จะมีตัวระบายลมออกไปด้านหลัง ก็คือ <laughs> ถ้าถ้าใครแบบเป็น เอฟ ซี น้องฮับเออไม่ใช่ น้องไบตันก็จะชอบเห็นน้องไบตันไปเล่นลมที่อยู่ คือเด็กเล็กไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมเด็กเล็กถึงชอบไปเล่นลมที่มันอยู่หลังเครื่องกรองอากาศ <laughs> คือมันสนุกหรืออะไรก็ไม่รู้แต่ว่าเป็นแบบก็เป็นการ เหมือนแบบได้รับอากาศบริสุทธิ์แบบเต็มปอดเนอะโอเค ก็มาเข้าเรื่องเรื่องแผ่นกรองกันเลย อย่างแรกก็คือแผ่นกรองหยาบ อ่า อันนี้ก็คือ เอ่อ จะคล้ายๆกับลักษณะคล้ายๆกับที่มันอยู่ใน เครื่องปรับอากาศ แบบแอร์อะไรอย่างเงี้ยเวลาเราเห็นใช่ไหมแบบมันจะมีเป็นเครื่องกรองแผ่นกรองหยาบคล้ายๆแบบนี้เลย ซึ่งแผ่นกรองหยาบเนี่ยก็จะดักจับพวกสิ่งปนเปื้อนที่มี ขนาดใหญ่ เช่น เส้นผมฝุ่นหรือถ้าบ้านใครที่มีสัตว์เลี้ยงพวกสุนัขหมาแมวอะไรเอ้ยสุนัขหมาแมว <laughs> เดี๋ยว พวกหมากับแมวอะไรอย่างงี้ก็คือแบบว่ามันก็จะแบบมีขนใช่ไหมของสัตว์เลี้ยงอะไรอย่างเงี้ยมันก็ ไอชั้นเนี้ยแผ่นกรองอันเนี้ยมันก็จะดักจับไอพวกนี่แหละพวกขนแมวขนหมาเนี่ยเส้นผมฝุ่นให้มันอยู่ชั้นนี้โอเคแล้วก็ต่อไปก็คือ แผ่นกรองฝุ่น อันนี้ก็ เรียกอย่างหนึ่งว่าไส้กรองเฮปาอ่า ก็เป็น keyword เหมือนกันนะไส้กรองเฮปาค่ะจำไว้นะคะซึ่งแผ่นกรองฝุ่นเนี่ยก็จะกำจัดอนุภาคที่มันเล็กลงมา จาก เอ่อชั้นเมื่อกี้เนอะแล้วก็พวกควันบุหรี่อ่าซึ่งฝุ่นเนี่ยก็แบบกรองได้มากถึงแบบ พี เอ็ม สิบก็กรองได้ พี เอ็ม สองจุดห้าก็กรองได้ไวรัสขนาด ศูนย์จุดหนึ่ง ไมครอนก็กรองได้ละอองเกสรโอ้โหไม่ต้องพูดถึงกรองได้เช่นกัน เพราะว่ามันกรองได้มากถึง ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สองสี่ ไมครอนกรองไวรัสยังได้อะเอาไว้ตั้งแบบ ใครที่แบบว่าป่วยเช่นเนี่ยปันป่วยเป็นโควิดใช่ไหมคะก็เอาเครื่องกรองไปกรองเอ้ยไปกรองในห้องนอนนะคะเพราะว่ามันจะช่วยกรองไวรัสออกไปอ่า เป็นไงดีไหมเลิศเลิศมากโอเค แล้วที่สำคัญคือ แอทโมสเฟียร์สกาย เนี่ยสามารถกรองฝุ่นขนาดเล็กกว่าเส้นผมได้มากถึง สี่หมื่นสองพัน เท่า ตัวเลขเวอร์มากแต่คือมันคือเรื่องจริงเพราะว่าแบบนี่เขาแบบคำนวณจากเส้นผมขนาดหนึ่งร้อยไมครอนเลยนะ อืมแบบนักวิทยาศาสตร์ของเราแบบถึงขั้นแบบไปหาเส้นผมขนาดหนึ่งร้อยไมครอนมาให้เราเพื่อ ได้ผลวิจัยนี้มาสุดยอดนักวิทยาศาสตร์นะคะไปแปะให้นักวิทยาศาสตร์ด้วยนะคะ อ่าแล้ว นอกจากนี้แผ่นกรองฝุ่นของเราก็ยังมีประสิทธิภาพในการกรองมากถึง เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ คือสูงมาก อันนี้คือแบบ ทดลองโดยเอ่อตามมาตรฐานอย่างนี้เลยนะ อี เอ็น European HEPA เลยนะ อืม ซึ่งถามว่าทำไมมันถึงแบบทำไมไม่ถึงแบบไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ไปเลยคะ อีก ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง อะไรประมาณเนี้ยเขาบอกว่า เอ่อ จริงๆบนโลกใบนี้ไม่ว่าจะเป็นแบบสินค้าตัวไหนหรือว่า เอ่อ อะไรก็ตามเนี่ย ไม่มีอะไรที่กรองได้ หมด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นเราก็แค่ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า ก็ถือว่าเยอะแล้ว อืม แล้วก็ยังสามารถกรองสิ่งปนเปื้อนได้มากถึง ได้ได้มากกว่า สามร้อย ชนิด อ่ะ ใช่ใช่ใช่ ก็คือ เยอะมาก เยอะแบบเยอะสุดๆ โอเค อ่า ก็ถ้าใครยังไม่เชื่อนะคะ เราจะมีมาตรฐานรับรองมาให้ดูด้วยว่า Atmosphere Sky ของเราเนี่ยได้รับการทดสอบว่าปลอดภัยมีประสิทธิภาพแล้วก็ประหยัด เพราะว่าได้รับการ รับรองจากหน่วยงาน ระหว่างประเทศเหล่านี้นะคะ เริ่มจากอันแรกก็คืออ้ำ <laughs> เหมือนกระแอมเขาเรียกว่า เหมือนอ้ำอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่จริงๆแบบมันคือเรียกว่าเป็น เอ่อสมาคมที่เขาแบบว่ารับรองเรื่องการประหยัดไฟในบ้านเนาะอันนี้คือแบบเป็นองค์กรระดับแบบโลกเลยนะไม่ใช่แบบแค่ในประเทศไทยนะคือแบบเป็นแบบรับรองทั่วโลกเลยนะแล้วแบบ เครื่องกรองอากาศของเราเนี่ยมันประหยัดไฟจริงคือถ้าใครแบบจริงๆทุกคนก็ใช้แล้วเนาะเออก็ ชาร์จทั้งวันได้เลย <laughs> โดยที่เราแบบว่าไม่กลัวแบบค่าไฟขึ้นแบบปีหนึ่งก็ เท่าไหร่อะไม่ไม่ไม่เยอะเลยนี่แบบค่าไฟ เดือนละประมาณ สองสามร้อยเองมั้งอืมคือถูกมากแต่ว่าหมายถึงแบบไม่ได้แบบแค่แอร์เป็นสกายสองสามร้อยนะคะหมายถึงแบบว่ารวมหมดในบ้านอะไรอย่างเงี้ยคือแบบถูกมากประหยัดไฟมากอืมแล้วก็ต่อมา Energy Star เนี่ยอันนี้เขาบอกว่า เออ เป็น เออเกี่ยวกับเรื่อง ประหยัดไฟเหมือนกันใช่ใช่ใช่แล้วก็ต่อมาอันนี้คือเป็น เรียกว่า ไฮไลท์เลยเพราะว่าองค์กรเนี้ยเป็นองค์กรอิสระที่เขาแบบว่าตั้งมาเพื่อแบบไม่ได้แสวงหาผลกำไรใดๆทั้งสิ้นคือเขาสร้างมาเพื่อแบบช่วยเหลือคนที่แบบประสบปัญหาภูมิแพ้ ซึ่งถ้าเราแบบเข้าไปในเว็บไซต์ของ Allergy ยู เค เนี่ยแล้วเราก็ลอง search หาแบบ เครื่องกรองที่มันแบบว่ากรองได้แบบคือมันจะมีตัวให้เลือกเนาะว่าแบบ แบบพวกแบบฝุ่นไวรัสอะไรเนี่ยนะแล้วถ้าเราติ๊ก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 ทั้งหมดเนี่ยมันจะขึ้นมาตัวเดียวเลยแบบที่มันกรองแบบพวกมลพิษ ได้แบบทั้งหมดเลยเนี่ยก็คือขึ้นมาตัวเดียวก็เป็น Atmosphere Sky ของเรานั่นเองอ่า สุดยอดเบอร์แปดรัวๆ ก็คือนี่ไปลองลองมาแล้วก็เลยแบบซึ่งจริงถ้าเราแบบ อยากจะ โชว์ให้ลูกค้าดูว่าเฮ้ยของเราเนี่ยมันแบบกรองได้แบบละเอียดขนาดนี้เลยนะแบบเราก็สามารถเข้าไปในเว็บไซต์ของ Energy ยู เค แล้วก็ search หาให้ลูกค้าดูได้เลย แล้วก็ต่อมาก็คือ เขาเรียกว่าอะไร e-carb ใช่ไหม ก็คือเป็น อันนี้ก็เป็นเหมือนกับสถาบันวิจัยโรคภูมิแพ้ในยุโรป ซึ่ง เอ่อจะช่วยในดูเรื่องของการกรองสิ่งปนปนเปื้อนสิ่งที่มันแบบกลิ่นที่มันแบบไม่พึงประสงค์อะไรเนี่ย อืมก็ ทั้ง สี่ตัวนี้ก็ได้รับรองให้แล้วนะคะว่า Atmosphere Sky ของเราเนี่ยมันดีจริงปลอดภัยจริงมีประสิทธิภาพจริงแล้วก็ประหยัดจริง โอเค ต่อไป อ่าเมื่อกี้ที่บอกไปเนอะว่าของเราเนี่ยเป็นผลิตภัณฑ์ชนิดแรกของ Amway เลยที่แบบเปิดตัวด้วยเทคโนโลยี Internet of Things ก็คือเชื่อมต่อกับ แอปพลิเคชันเนอะก็ ไปดูกัน อ๋อ ยังไม่ถึง <laughs> โอเค มาในเรื่องของการบำรุงรักษาก่อน อันนี้ก็คือทาง เอ่อ แอมเวย์เนี่ยเขาก็รับประกันเนอะห้าปีสำหรับ แอทโมสเฟียร์สกาย เนอะก็คือ ห้า ปี แล้วก็รับประกันความพึงพอใจ ภายใน เก้าสิบ วัน ก็คือเราถ้าเราไปใช้แล้ว แบบผ่านไปอาทิตย์นึงแล้วเนี่ยยังยังรู้สึกว่าเฮ้ยยังจามอยู่ยังแบบว่ารู้สึกแบบห้องก็ยังแบบ ไม่ได้กรองฝุ่นมากขนาดนั้น แล้วก็สามารถเอาไปคืนกับทางบริษัทได้เลย เพราะว่าเขาแบบรับประกันความพึงพอใจ เก้าสิบ วันเลย แล้วก็ เอ่อ ตัว อันนี้เนี่ยก็คือจะมีเป็นในเรื่องของเทคโนโลยี เรียกว่า อาร์ เอฟ ไอ ดี อ่ะ ซึ่งอันนี้เนี่ยมันจะเป็นแบบเทคโนโลยีที่มันแจ้ง อายุการใช้งานของตัวเครื่อง feel คล้ายๆกับบัตรเครดิตคือถ้าสมมติเราแตะปุ๊บ เหมือนแบบ <laughs> แตะปุ๊บมันก็จะแบบไอตัวเนี้ยมันจะจำได้เลยว่าไอตัวเนี้ยมันคืออะไรแล้วถ้าสมมติเราเปลี่ยน ไส้กรอง มันก็จะรู้ว่าเอออันเนี้ยไส้กรองใหม่ แล้วมันก็จะ reset การตั้งค่าอัตโนมัติเลย โดยที่เราเนี่ยไม่ต้องมานั่งกดในแอปว่าเออฉันเปลี่ยนไส้กรองแล้วนะ ฉันแบบทำตรงนี้ตรงนี้แล้วนะ คือมันแบบตัวมันจะรู้เองเลย อ่า ซึ่งแบบเป็นเทคโนโลยีที่แบบดีมาก โอเค อันนี้ก็เป็นตัวแอปโน้ตซึ่งตอนนี้มันก็อัปเดตเป็น Amway Home แล้ว <laughs> แต่ว่ายังไม่เคยลองใช้นะคะ ก็ไม่เป็นไรนะคะแต่นี้จะพูดถึงตัว แอปเก่าก่อนละกันว่าเออเขาแบบมีแบบขั้นตอนอะไรยังไงเนอะก็ เริ่มจากลงทะเบียน แล้วก็อ่าดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน Atmosphere Connect เนอะตอนนี้ก็เปลี่ยนเป็น Amway Home ที่บอกไป แล้วก็เราเราก็จะสามารถแบบเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟน หรือว่าแท็บเล็ตหรือว่า iPad อะไรเงี้ย แล้วก็ควบคุมคุณภาพของอากาศในบ้านได้เลยแม้ถึงว่าเราอ่ะจะอยู่ข้างนอก แล้วก็สามารถแบบสั่ง สั่ง จากได้เลยว่าจะแบบว่า บ้านในห้านาทีอะไรเงี้ยกำลังขับรถอยู่อ่าแล้วก็แบบกำลังจะเลี้ยวเข้าหมู่บ้านและอ่าแล้วก็แค่เปิดสั่งเปิดในแอปติดติดติดอ่าแล้วที่บ้านเราก็ เครื่องกรองก็จะเปิดอัตโนมัติอ่าเจ๋งไหม นี่แล้วก็ประสบการณ์การเชื่อมต่อให้ชีวิตคุณง่ายขึ้นนะคะ ด้วย อ่าการเชื่อมต่อแบบ เอ่อรีโมทคอนโทรลอ่าควบคุมการทำงานของเครื่องเนาะก็จะมีแบบเปิดปิดแล้วก็มีเรื่องของโหมดการทำงานแล้วก็ระดับความแรงของลม อืม แล้วก็ ระดับฝุ่น มันก็จะให้แบบ ในแอปก็คือขึ้นมาให้เราหมดเลย อันนี้ยังไม่ได้แบบไปลองเช็คดูใน Amway Home ว่ามันเป็นยังไง ถ้าใครอยากรู้ก็ลองไป เล่นดูกันได้นะคะ อ่ะแล้วก็ในเรื่องของการตรวจสอบสถานะการใช้งานของแผ่นกรองเนี่ยก็ใช้ได้เหมือนกันเนอะแล้วก็เรื่องของคุณภาพมันก็มีแบบบันทึกข้อมูลย้อนหลังเจ็ดวันเลยอ่ะแล้วก็สามารถแบบแสดงประสิทธิภาพการกรองอากาศอย่างรวดเร็วด้วยอืมแบบถ้าสมมติแบบมีฝุ่นแบบเรากวาดบ้านอะไรอย่างเงี้ยแบบแล้วแบบฝุ่นมันเข้าเครื่องกรองเราแบบเด้งเป็นสีแดงขึ้นมาทันที อ่าต่อมาเมื่อกี้เมื่อกี้ พี่ใหญ่ไปแล้วแอมเฟียสกายเนาะต่อมาเป็นน้องเล็กอ่าถามว่าน้องเล็กเนี่ยมันแบบ ต่างจากพี่ใหญ่ยังไงจริงๆก็คือไม่ได้ต่างกันเลยนะคะ ยิ่งกว่านั้นคือมันแบบสะดวกสบายกว่าพี่ใหญ่อีกสำหรับแบบใครที่แบบว่า อย่างเช่นแบบผู้หญิงบอบบางอย่างเรา <laughs> ยกเครื่องกอากาศแอฟสกายบ่อยนะคะต้องลากนะคะอยากจะแบบว่าได้เครื่องกรองอากาศที่แบบพกพาได้ง่ายอะไรอย่างนี้อ่าก็จะเลือกเป็น Atmosphere Mini ซึ่งแผ่นกรองเนี่ยมาแบบ three in one ก็คือรวมกรองหยาบกรองฝุ่นกรองคาร์บอนในอันเดียวกัน หมดเลย เป็นแบบแผ่นกรองอันเดียว สะดวกมาก อืม เวลาเปลี่ยนก็คือแบบแค่แบบเปลี่ยนแค่แผ่นกรองเนี่ยทั้งอัน อันเดียว ไม่ต้องแบบถอดเยอะแยะเหมือนพี่ใหญ่เนอะ อ่ะก็ชั้นแรกเนาะอย่างที่บอกไปแผ่นกรองหยาบอันนี้ก็ ดักจับสิ่งปนเปื้อนขนาดใหญ่เส้นผมฝุ่นขนแมวขนหมาต่างๆนานา แล้วก็อันที่สองแผ่นกรองคาร์บอนเนี่ยก็ ก็เอ่อช่วยในเรื่องของการลดกลิ่นอ่ะแล้วก็ กรองแบบฟอร์มาลีนโอโซนแล้วก็สารประกอบอินทรีย์ระเหยต่างๆได้ นี่ไปอย่างรวดเร็วนะคะเพราะว่ามันคล้ายๆกับพี่ใหญ่เลยแค่มันแบบมา ยำกันเป็นอันแล้วก็ชั้นที่สามก็คือแผ่นกรองฝุ่นหรือว่า HEPA เนอะ HEPA คือ High Efficiency Particulate แล้วก็ R Air <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่ R Air โอเคซึ่งไอตัว แผ่นกรอง HEPA เนี่ยความเจ๋งของมันคืออะไรความเจ๋งของมันคือความยาวของมันเนี่ย ยาวถึง สี่จุดห้า เมตร คือถ้ากางออกมาแบบมันมีคลิปเหมือนกันนะคะลองไปหาดูได้แบบกางไส้กรองออกมาหรือว่าแบบไปเดิน experience ก็มีให้ดูเหมือนกันว่าแบบมันยาวมาก <laughs> ยาวแบบยาวจริงๆ แล้วก็ประสิทธิภาพในการกรองเนี่ยแน่นอนว่า เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เหมือนเดิมนะคะแล้วก็ขนาดอนุภาคที่ กำจัดได้เนี่ยก็ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สองสี่ ไมครอนเหมือนกับสกายเลยเป๊ะๆเลย อ่า ต่อมาเรื่องของมาตรฐาน HEPA คืออะไรก็คือ โดยทั่วไปแล้วเนี่ยถ้าเป็นแบบเครื่องกรอง HEPA ทั่วไปที่แบบว่าเขาบอกเนาะว่าแบบเออมันแบบเป็นมาตรฐาน HEPA ก็คือกรองได้มากสุด เอ่อ ศูนย์จุดสาม ไมครอน อืมก็คือ เล็กกว่า พี เอ็ม สองจุดห้า ก็คือกรองฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้าเลยแหละ แต่คือกรองยังกรองพวกแบบไวรัสที่มันเล็กกว่า ศูนย์จุดสาม ไม่ได้ แล้วประสิทธิภาพในการกรองเนี่ยก็ได้ประมาณ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเจ็ดเปอร์เซ็นต์ คือน้อยกว่าเรานะ อ่ะ แต่ถ้าแผ่นกรองฝุ่นของ Atmosphere Mini เราเนี่ย กรองได้มากถึง ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สองสี่ ไมครอน แล้วก็ประสิทธิภาพในการกรอง เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าให้เราเลือก ถ้าให้เลือกแน่นอนว่าทุกคนก็ต้องเลือก มินิของเราใช่ไหมคะ อ่า คือแบบว่ามันแบบ กรองอนุภาคที่เล็กกว่ามาตรฐานเฮปาทั่วไปอะมากถึงหนึ่งร้อยยี่สิบห้าเท่า เยอะมาก <laughs> เยอะมากจริงๆ ถ้าแบบใครแบบ เจอลูกค้าที่แบบว่า เอ้ย แบบซื้อแบบเนี่ยก็มี เฮปาเหมือนกัน ทำไมแบบ ทำไมต้องซื้อมินิของเรา แล้วก็โชว์ให้ดูเลยนะคะ ว่าของเราเนี่ยมันกรองได้ แบบกรองอนุภาคที่มันเล็กกว่ามาตรฐานเฮปาทั่วทั่วไปถึง หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เท่าเลยนะคะพี่ พี่คะ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เท่านะคะพี่ ไม่ใช่แบบ ยี่สิบห้า เท่านะคะ หรือแบบห้าเท่านะคะพี่ มันร้อยหนึ่งร้อยกว่าเลยนะคะ เออ แล้วก็แบบพูดไปเลยนะคะ อ่า แล้วนี่ก็เป็น หน้าสรุป ของเครื่องกรองอากาศ อ่ะ ก็ทั่วไปเนาะ ก็อาจจะกรองอนุภาค ศูนย์จุดสาม ไมครอนไม่ได้ แล้วก็ไม่มีประสิทธิภาพที่แน่นอน เออ เราข้ามไปเลยกัน <laughs> แล้วก็ ก็คือ ให้เปรียบเทียบดู ว่า อ่า แบบทั่วไปที่เป็นแบบยี่ห้ออะไรนะคะ ที่แบบซื้อแบบยี่สิบตัวก็ยังกรองไม่ได้ อ่ะ ยังไม่พูดถึงเหมือนกัน <laughs> ข้ามนะคะ ก็แล้วก็เฮป้าทั่วไปที่เมื่อกี้พูดไปเนอะ แล้วก็น้องเอลเฟียของเราก็ให้ดูแบบเห็นชัดๆเลย จริงๆหน้านี้เป็นหน้าสรุปที่แบบว่าเราสามารถแคปไปให้ลูกค้าเราดูได้เลยว่า เออ แบบ ถ้าจะเลือกถ้าจะซื้อทั้งทีอ่ะ มันต้องแบบ พี่ก็ควรจะเลือกสิ่งที่ดีที่สุด ให้กับครอบครัวแล้วก็ตัวพี่เองนะคะ แล้วก็ใช้ได้ยาวๆเลยจริงๆมันคุ้มค่ามากเลยนะ ถึงแบบเราได้ยินราคาบางคนแบบลูกค้าบางคนได้ยินราคาอุ้ยราคาสูงอะไรเงี้ย แต่แบบพอมันมีโปรโมชั่นเนี่ยยิ่งช่วงนี้มีโปรโมชั่นก็คือแบบต้องยิ่งแบบว่า ไปแบบแนะนำเนาะว่าเออแบบมีโปรผ่อนนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยนะแล้วก็ให้เขาเห็นถึงความคุ้มค่าของตัว Atmosphere Sky แล้วก็ Atmosphere Mini ของเราอ่า ก็สำหรับวันนี้ก็ จบลงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ